กราบลงมีเวลาสักครู่ อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ปาทมัมปิพุทธังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง ปาทมัมปิธัมมังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่ง ปาทมัมปิสังฆังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง ทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สอง ทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สอง ง ทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สาม ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ลักขโมย กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่โกหกหลอกลวง สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติจะถึงความสงบพร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุ